สวัสดีครับทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี จอห์นนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านขึ้นมาอยู่บน ยอด สูงขององค์ปู่ย่านะครับณทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนสำคัญ ซึ่งเป็นขั้นตอนการปั้นองค์หน้าของ องค์ปู่องค์ย่านะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูองค์ย่าศรีปทุมมา ตอนนี้อาจารย์กำลังปั้นคีบอยู่นะฮะ นี่เลยครับ ใบหน้านะครับขององค์ย่าศรีปทุมมานะครับ ขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญ มันเอาไว้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เกล็ดนี้ก็ สวยนะฮะ แววตาขององค์ย่า สวยสง่า นะครับขั้นตอนนี้ยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะ พาทุกท่านมาชม นี่คือท่านอาจารย์ปื๊ดนะครับ สุดยอดของพระท่านอาจารย์ ที่เคยฝากผลงานไว้ที่ วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนคร วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหาร วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่และที่นี่ทุ่งนาจอนี่มือปราบจังหวัดอุบลราชธานีเช่นกันนะครับ เป็นการปั้นมือนะฮะไม่ใช่หล่อนะครับ องค์ใหญ่นะครับองค์คู่นะครับทั้งปู่ทั้งย่านะครับ พาทุกท่านมาชื่นมาชมบารมีของปู่ย่านะครับ งานศิลป์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวท่านอาจารย์ปื๊ดนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดที่อาจารย์ปั้นนี่ซื้ออยู่จังหวัดใดครับระหว่างถ้ำผาแด่นกับภูมโนรมอันไหนใหญ่กว่ากันครับ
ภูมโนรม
ภูมโนรมนะครับความสูงเท่าไหร่ครับภูมโนรมเนี่ยครับ มีความสูงบ่อาจารย์ หรือความยาว
สูงร้อยยี่สิบเอ็ดเมตร
ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับความยาวเหรอครับ
ร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ นั่นคือฝีมือท่านอาจารย์คนนี้เลยครับมาทำความรู้จักอาจารย์ปื๊ด ช่างปั้นนะครับ อาจารย์คนจังหวัดอุบลเป็นบ่ครับ
กาฬสินธุ์ครับ
อาจารย์เป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากผลงานไว้ รางวัลที่อาจารย์ได้รับรางวัลอย่างนะครับนาคราชนะครับ
พญานาคราช
รางวัลนาคราชสาขา
ประติมากรรม
ปฏิ
ยอดเยี่ยม
ปฏิมากรรมยอดเยี่ยมนะครับนี่คืออาจารย์ปื๊ดนะครับ ผู้ฝากลวดลายผลงานองค์ปู่ย่าณทุ่งนาจอนนี่นะครับ งานประติมากรรม ระดับประเทศนะครับบางท่านอาจจะเคยไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ บางท่านอาจจะเคยไปเที่ยววัดภูมโนลมจังหวัดมุกดาหาร บางท่านอาจจะเคยไปเที่ยว วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลนะครับ องค์พญานาคที่ตั้งสูงเด่นใหญ่ๆเป็นสง่าสมบารมีนะครับที่นักท่องเที่ยวไปกราบไหว้ที่สวยๆนะครับ นี่คือฝีมือของท่านอาจารย์ปื๊ดท่านนี้นะครับ ท่านนี้แหละครับ เป็นผู้วาดลวดลายทิ้งไว้บนแผ่นดินนะครับเจ้าของรางวัลนาคราชสาขาประติมากรรมงานปั้นนะครับ ดูครับดูความสวยความงดงามของ นี่ขนาดแค่ ยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะฮะนี่ใบหน้านะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลยนะครับจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ลวดลาย เป็นนาคอีสานนะครับอาจารย์มันบอก เขาเอิ้นเบอร์ใบหน้านี่นาคอีสานมาครับ
อีสานลุ่มน้ำโขง
นาคอีสานลุ่มแม่น้ำโขงอ๋อจะเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับ นาคอีสานลุ่มแม่น้ำโขงเอกลักษณ์พิเศษของอาจารย์เลยนะฮะ นี่องค์ญาศรีปทุมมานะครับเนาะอาจารย์
ครับผม
ยาใบหน้าองค์ย่าศรีปทุมมา มีชื่ออย่างบ่ครับตรงอันเขาเอิ้นขีบคิ้วบ่ครับหรือไงครับ หรือภาษาภาษาอาจารย์เขาเอิ้นหยัง จะคิ้วบ่ครับ
ภาษาของ
ของนาค
ของนาคเนี่ยเป็นคีบคีบคีบตา
คีบตาอ๋อ
คีบตาคีบปาก
คีบตา อืม สวยครับนี่องค์ที่กำลังอยู่หน้าจอท่านที่เห็นนี่ฮะ จะเป็นองค์ย่านะครับ องค์ย่า ปู่กับย่า เพิ่นเลื่อยไปขนานกันไหมครับอาจารย์
เป็นคู่รักกัน
เป็นคู่รักบาดาลนะครับ คู่รักบาดาล คู่รักบาดาล หางขอดกันนะครับเนาะ
ครับหางเกี้ยว
หางหางเกี่ยวกันเป็นซุ้มดอกหัวใจ หางเกี่ยวกันเป็นซุ้มหัวใจความสูงจากดินมะหนีบนแปดเมตรว่าอาจารย์
น่าจะได้
แปดเมตรนะครับความสูงจากพื้นดินดูครับสูงกว่าตัวเถียงนาของผมนะฮะ สูงมากเลยนะฮะ อ่ามีโอกาสมานะครับมาสัมผัสความสวยงามประติมากรรม ซึ่งเป็นความเชื่อถือของชาวอีสานความเชื่อถือสำหรับผมนะครับที่ผมเคารพศรัทธาและเชื่อถือนะครับ ผมเคารพนับถือองค์ปู่ย่าพญานาคนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บน นั่งเคียงข้างกับอาจารย์เลยนะครับ ซึ่งฝากฝีมือไว้นะทุ่งนาของผมเลยนะฮะ จากผลงานที่เลื่องชื่อวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกล วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหาร วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานี จนมาถึงที่นี่ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับ อุบลราชธานีพิบูลมังสาหารครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ จงพบแต่ความสุข บุญญาบารมีขององค์ปู่ย่าจงไปปักปักรักษาคุ้มครองท่านและครอบครัว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงพบแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆคนยังไม่เคยเห็นการปั้นองค์ปู่ย่าพญานาคครับ จากเจ้าของรางวัลนาคราชนะครับ สาขางานประติมากรรมนะครับ อาจารย์ปื๊ดนะครับ อืม